สวัสดีค่ะ ตั๊กมนัส Bilmola ค่ะ พูดถึงการจราจรบ้านเรานะคะไม่พ้นมอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นสิ่งที่คล่องตัวมากที่สุดค่ะ และสิ่งที่คู่กับมอเตอร์ไซค์นั่นก็คือหมวกกันน็อกนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะตั๊กจะมาแนะนำหมวกกันน็อกสัญชาติไทยที่ดังไกลถึงเพื่อนบ้าน และก็ที่สำคัญค่ะเขามียอดขายถล่มทลายในประเทศไทย นั่นก็คือ Bilmola นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะในรุ่นของ Eclipse นะคะว่าทำไมเขาถึงมียอดขายถล่มทลายค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของ Eclipse นะคะ ไม่ว่าคุณจะขับรถรุ่นไหนกี่ cc เนี่ยรับรองว่าใส่ได้สบายแน่นอนนะคะ ราคาเบาๆ 2,200 บาทกับ 2 ลายสวยๆนะคะ ลายแรกค่ะกับลาย Heart นะคะ ต้องบอกกันเลยว่าสวยงามมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งลายนะคะกับลาย Thunderbolt ค่ะ ได้รับการดีไซน์ลวดลายจากดีไซเนอร์คนไทยชื่อดังเลยนะคะ กับคุณชยานนท์ดีไซน์นั่นเองค่ะ เรามีทั้งหมด 6 ไซส์ให้คุณได้เลือกค่ะ กับไซส์ XS นะคะไปจนถึงไซส์ 2XL ค่ะสำหรับเปลือกเล็กนะคะ เรากำหนดไซส์ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ อยู่ที่ขนาด XS ไปจนถึงไซส์ M ค่ะ และเกิดว่าเป็นเปลือกใหญ่นะคะ เรากำหนดไซส์กันค่ะ อยู่ที่ไซส์ L จนถึงไซส์ 2XL ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณใส่ไซส์เล็กแล้วอยากได้เปลือกใหญ่ แนะนำว่าเราทำให้ไม่ได้นะคะ คุณต้องซื้อ 2 ใบ 2 ลายไปใส่เก๋ๆค่ะ วัสดุเปลือกหมวกนะคะก็แข็งแรงทนต่อแรงกระแทกแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็น PC ABS ค่ะ แล้วก็ชิลด้านหน้านะคะ ทนต่อแรงขีดข่วนแน่นอน เพราะว่าใช้เป็นโพลีคาร์บอเนตค่ะ การเปลี่ยนชิลก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณค่ะ เปิดชิลขึ้นมานะคะ แล้วก็หมุนตามลูกศรเท่านั้นเองค่ะ เปลี่ยนไปทางด้านนี้นะคะ 1 ด้านแล้วก็มาอีก 1 ด้านค่ะ หมุนตามลูกศรเหมือนกัน คุณจะเปลี่ยนเป็นชิลประหลอดนะคะ หรือว่าจะเป็น light smoke ก็แล้วแต่คุณเลยค่ะ ใส่ก็ง่าย ถอดก็ง่ายค่ะ ช่องระบายอากาศนะคะมี 1 ช่องทางด้านหน้าค่ะ 2 ช่องตรงกลาง แล้วก็ยังมี 2 ช่องทางด้านหลังตามหลักอากาศพลศาสตร์นะคะ แล้วก็นวมด้านในนะคะ ผลิตจากผ้า Active Air ค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบายนะคะ แล้วก็แห้งไวด้วย รวมถึงสามารถถอดซักได้ง่ายค่ะ และสายรัดคางนะคะแบบ Step Lock ค่ะ แข็งแรงปรับกระชับง่ายค่ะ นอกจากนั้นนะคะน้ำหนักค่ะยังเบามากๆ เพียงแค่ 1,450 กรัมเท่านั้นเอง ได้รับมาตรฐานยุโรปหรือว่า ECE นะคะ รวมถึงมาตรฐานมอก.ของไทยด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Bilmola Eclipse ตัวนี้ต้องบอกว่าจุดเด่นเพียบราคาเบาๆ ไม่จัดเนี่ยถือว่าพลาดเลยนะคะ ส่วนครั้งหน้าค่ะ ตั๊กจะมีอะไรมาให้คุณได้ติดตามกันอีกบ้าง สามารถติดตามได้ 3 ช่องทางค่ะ ที่เพจ Facebook Bilmola นะคะ รวมถึงเว็บไซต์ และที่สำคัญค่ะ อีกหนึ่งช่องทางไปกด Subscribe กันได้นะคะ ที่ Bilmola TV on YouTube นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ